กรณีต้องการยกเลิกการแจ้งข้อมูลโครงการก่อสร้างที่เข้าร่วมโครงการ Cost เมื่อผู้ใช้งานได้ยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบแล้ว ให้ผู้ใช้งานระบุรายละเอียดของโครงการที่ต้องการยกเลิกการแจ้ง หรือระบุเฉพาะปีงบประมาณ และกดปุ่มค้นหา หน้าจอจะแสดงผลโครงการก่อสร้างที่อยู่ในปีงบประมาณที่ระบุไว้ กดเลือกโครงการที่ต้องการยกเลิกการแจ้งโครงการ หน้าจอจะแสดงรายละเอียดของโครงการดังกล่าว ให้กดปุ่มยกเลิกการแจ้งโครงการ โดยผู้ใช้งานจะต้องจัดทำหนังสือขอยกเลิกการแจ้งข้อมูลโครงการก่อสร้างที่เข้าร่วมโครงการ Cost ที่หัวหน้าหน่วยงานได้ลงนามและออกเลขที่หนังสือลงวันที่ไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นผู้ใช้งานจะต้องระบุชั้นความเร็ว เลขที่หนังสือ ลงวันที่ และกดปุ่มเลือกไฟล์เพื่อแนบหนังสือดังกล่าวเข้าสู่ระบบ กดปุ่มยืนยันถือเป็นอันเสร็จสิ้นการขอยกเลิกการแจ้งข้อมูลโครงการก่อสร้างเข้าร่วมโครงการ Cost